สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Kenji กันอีกเช่นเคย วันนี้ ผมก็จะมาเล่น Valorant แต่ไม่ใช่เป็นการเล่นเป็นไฮไลท์ของผมนะครับ ที่ผมได้เล่นมา 2 อาทิตย์กับการเล่น Reyna นะครับ จะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับ
อะไร
เลนี่ก็คือเกมแรกที่ผมได้เล่น Reyna ครับโอเมนก็คือเพื่อนผมนะครับ
สวัสดี
ผมมาเล่นกับเพื่อน2คน โอเค มันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
โอ้โห
Coming, coming, coming.
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับซิริ
เก็บเกโคไปได้1ตัวครับ แล้วเพื่อนในทีมก็เลือนอะไรกันกีดก็ไม่รู้นะ
No, no.
ไอ้เหี้ยเสียงไม่เหมือนอะไรวะ
แล้วเลือดเหลือโคตรน้อยแล้วก็เรียบร้อยครับ ไม่รอด โอเคไปตอนเกม2กันเลยครับ
You to me.
แล้วเพื่อนโยรุก็ชอบถามเกี่ยวกับมีไอจีผู้หญิงไทยไหมอะไรอย่างงี้นะ
Can you ask for me?
ไม่มีสมาธิเล่นเลย สวยครับ โอเมนเก็บไซเฟอร์ไปได้
อะไรวะ
อยากแฟดมากก็ตายไป
Coming.
สไปรถ
ฟินนิก
เฮ้ยสไปรถสไปรถ เจ็บมากเจ็บมาก
มึงหัดกดอาเป็นปะวะไอ้ห่าลากเอ้ย มาต่อกันเราที่9กันเลยนะครับ
ไปไหมเนี่ย
แล้วเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าทางขวาครับ เปิดซีไปก่อนแล้วกัน
เนี่ย
เรียบร้อยครับ เก็บเฟนิกซ์ไปได้อย่างงงๆ แล้วเสียงเท้าทางซ้ายมาแล้วนะ
เก็บปืนหน่อยกด F เอ้ยมาแล้ว
Oh. <laughs>
แล้วก็ไม่รอดครับ โดนโอเมนแทงยับเลย
ตาพิเศษ
ไม่รู้จะทำอะไรครับ ด้อมๆมองๆตามเพื่อน แล้วเรียบร้อยครับ โดน skill ดิซี่ฟ้าเต็มหน้าเลย โอ้โห แล้วเก็บไป2ครับ เก็บ โอ้โหนี่ skill โยรุ
โอ้ยเหี้ยสองตัวสองตัว
เร็วจริงๆยังไงทีนี้
นัวเลยนัวเลยเพื่อนนัวเลย
เก็บไซเฟอร์ไปได้อีกตัวหนึ่ง แล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวสวยสวย
เรียบร้อยครับชนะ
กูจะปิดสโมคข้างบนอย่างเดียวนะ
ตอนนี้กำลังคอเกมกันนะครับ
เดินนำไปก่อนเลย ไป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  ไป
แล้วเกโก้ไม่ระวังหลังก็เรียบร้อยครับ โดนไป
อยู่ไหนอยู่ไหน
เพื่อนๆได้ยินเสียงเท้าทางขวาไหม
มีลบลบ
แล้วเพื่อนผมบายได้สุดยอดมากๆเลยครับ แล้วก็แพ้ไปตามระเบียบครับ แล้วมาเริ่มเกมที่2กันต่อเลย ผมเห็นแล้วครับ เฟนนี่กำลังแฝกเข้าล่างอยู่ แต่ผมเลือดมันร้อน เป็นไงแล้วเจอโกระยะไกลไปที ก็ไม่รอดอยู่ดีอะไรวะเนี่ย ครั้งนี้พวกมาดัก A บ้างนะ ดูดิว่ามันจะลงมัน B ไหม
ไม่มาว่ะนะ
แล้วเรียบร้อยครับ เฟนิกซ์แตกไปคนหนึ่ง แล้วยังไง โอ้โห เข้าหัวเต็มๆครับแล้วแฟดเฟนิกซ์โอ้โห
เข้าใจไหมยัง
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทางขวานะ เลยมาดัก เรียบร้อยครับ โอเมนโดนผมเก็บไป
สวยงามตัวปะ
Get out of my way!
Still in sight.
เงียบว่ะ
ผมลืมว่า Stinger มัน
ที่ไหน
burst mode <laughs> กดสเปซซะเต็มที่เลยเกือบตาย
เอเหรอ
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โหไอ้ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อน <laughs> ไหวไหวไหว กดเปิดตาเลยนะ
You will not kill my allies!
เปิดตาเปิดตาเปิดตา
Cutting their vision.
แล้วเปิดตาตามเพื่อนครับ ตามที่เพื่อนสั่ง แล้วโดนบายไหมครับโซว่า
ตาบอดตาบอดตาบอด
Remaining.
เรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่งคน แล้ว one on one ผมก็ไม่เคยชนะใครสักทีหนึ่ง
Ding.
Enemy tagged.
Have one of these.
Revealing area.
สายเข้าสายเข้า ไม่รอดน้ำมือผมหรอกโซว่ายังไง
เข้าหน้าต่างวะ ต่างตายยัง
Last player standing.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Spike down. C.
ใครจะไปรู้มันมากันสองคนวะ
I'm here to stay.
แล้วใครถือสไปวะ วิ่งวิ่ง
กาเดียนผมก็จับอยู่เป็นไงเล่า
โอ
Drop in a smoke.
้ ไอ้สัตว์
Cutting their vision.
Get out of my way!
Spike down mid.
ยิงทะลุกำแพง อีกตัวหนึ่งก็ยิงมาจากข้างอะไรวะ
ออฟไอ้สัตว์
Our spike's down. Spike down A.
ดูไม่ได้เลยวะ
จะว่าไปไหนจ้าโอเมน
สวย
แล้วก็เรียบร้อยครับแพ้ไปมาเจอกันเกม3ต่อ ผมรอเงี้ยมาตั้งแต่เกมเริ่มอะ
โอ้ยเฮียเข้าหัวกูเลยไอ้สัตว์เออไม่น่าเดินม้วนเลยอ่ะกูวางแล้วระเบิดอะตรงนั้นแหละเพื่อนสวย สวยสวยสวยเออเออดูดเลือด
One enemy remaining.
ในใจคืองงนะว่าโดนได้ไงอะ
ดูดเลือด อ้าวไม่ดูดเลือดอ่ะ
แต่จะพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับต้องแอกไว้ก่อนนะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเป็นกระสุนแอบแอบเฮ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียววัดเลยวัดเลยสวยโอ้ยเยสเยสไม่ธรรมดาว่ะ
มันก็สมควรตายแล้วลอกโดนไปเยอะแล้วอะ
วางระเบิด
There. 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 Die.
เจอเซนส์นักแข่งไปเป็นไงอะ
โอ้ไม่ได้เอา skill ตีมา
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวผมทำให้เอง
Still in sight. There.
ระเบิดกัน
โอ้โหเกือบโดนบายโอเมน
One enemy remaining.
เรียบร้อยครับโอเมน
โอ้โห
My ult.
บายเก่ง
เหี้ยหลังหลังหลัง ไปวัดตรงนู้นดีกว่าวะวัดวาราม
There.
What the fuck เพื่อนเล่นอะไรเนี่ย
วัดมุมไกลกดตัวอะไรมาร์กวะ
दोनों है, दोनों मिड पे दोनों है, मिड पे दोनों, मिड पे दोनों।
ตัวแซด
One enemy remaining.
มึงจะหนีรอดจากน้ำมือมัจจุราชได้ยังไง วะ
इधर इधर।
เปิดอันติดแล้วนะเว้ย
To disappoint.
หัวเน้นๆครับน้องอะไรวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
Still in sight.
โอ้ไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะเยอะแยะหมด
Spike down B. You could do that too. Still in sight.
Spotted B.
ผมต้องเข้าสายแล้วเพื่อน
Reload.
ทีอย่างนี้แล้วยิงแม่นนะ
มีตัวดักอยู่ตรงระเบิดนะระเบิดอยู่ในสายอ่ะโอเมนดักอยู่เนี่ยไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้
มาร์คให้เพื่อนครับ หูฟังผมได้ยิน
งั้นว่าจะอยู่แถวๆเนี้ยตรงไหน
รู้ทั้งรู้ว่ามันอยู่ทางซ้ายยังจะไปเก็บออฟ รอบนี้เข้ามิดกับเพื่อนครับ กะจะไปเข้ามิดแล้วไปวางเอ
ถือออฟใช่ปะ
ไม่ได้ถือออฟ ตอบอย่างนี้ก็ได้ยินอะ แล้ว เรียบร้อยครับเข้าหัวเน้นๆ
My ult
หนึ่งกูวาร์ปเข้าซ้ายว่ะเพื่อน อืม
กูก็รอตั้งนานโธ่ ชิบหายพลังแพงซ่อน มุมอร่อยของใครไม่รู้แต่มุมอร่อยของผมละ แล้วปิงสุดๆไปเลย
ตรงมึงเหรอ
แล้วเสี่ยงทางซ้ายนะ
รู้ไหมตรง เฮ้ย
หูฟัง7.1นี่มันดีจริงๆเหรอ
Like everyone else.
เอาอะ มันมีตัวอยู่อะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโดนข้อหลัง
แล้วไงแล้วไงชิบหายโอ้โห เวรกรรม
ยับเลยปีนะเว้ย
Spike planted.
แล้วราวนี้ผมแฟกนะ
อ๋อเข้าแล้ว
เพื่อได้คิว
เจ็ดไม่กล้าออกมาเล่น
แล้วเฟนิกก็ไม่กดชิปอะไรเลยโอ้โห ฟังมันรู้ไปยันพรุ่งนี้แล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยเน็ตปิง
ฟังมันก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วเรียบร้อยครับ
My ult.
คิวเซตไปได้
เดียว
Reloading.
ในมุม
Reloading.
ไอ้เหี้ย โอเมน120นัดเดียวตายอ่ะ
เพื่อนบอกขนาดนี้ไม่เข้าไม่ได้แล้วครับ เห็นแล้ว
One enemy remaining.
เรียบร้อยครับจัดแต่โอเมนไปหนึ่งตัว เดี๋ยวนี้ผมชอบเล่นแฟกนะผมรู้สึกแบบ มันได้คิวดีศัตรูไม่รู้ตัว
Spike planted.
แล้วรู้เรื่องครับ ศัตรูวางบี
มากเยี่ยม
โอ้โหเวเลไม่รู้เรื่องได้ไงโอ้ยชิปเวนแล้วโอ้โห ตานี้เป็นตาแรกนะครับ ที่ผมเล่นเวเลแล้วชนะ แบบชนะเลยอะ victory อะแล้วผมได้ skin ใครมาไม่รู้ยิงซะเลย
Defenders win.
Reloading.
เรามาเกมต่อไปกันเลยเกมนี้จะมีเสียงผมแล้วนะครับเพราะว่าผมไปเปิดไมค์มาละ
Cutting their
แต่จะมีเสียงแบบนิดหน่อยประมาณนี้เพราะว่า
สวยสวย
ดึกแล้วนะครับต้องผ่อนเสียง นิด
เอาเลย
Spike down A.
ข้างล่าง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 
ฮะ
Reloading.
Reloading.
Still in sight.
เฮ้ยดีน่าจะตาย
Enemy spotted B.
โอ้ยที่ไม่ยิงทะลุได้ด้วยเหรอวะ
Yikes.
สวย
One enemy remaining.
Enemy spotted B.
ตัวเดียวตัวเดียวตัว เดียว
Last player standing.
ได้ด้วย
Spike down B.
ขโมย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 
Clutch.
โอ้โหเชี่ยแม่งไม่ตายไอ้สัส
Enemy spotted B.
Still in sight.
Satchel out.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Reloading.
เปิดไทยให้แล้วได้แค่นั้น
My ult ready.
โอ้โหเชี่ยไม่ตายไอ้สัสเอ้ย
นิดเดียวเองยิงดิ
Reloading.
Reloading.
ไม่มี
มาดูล่างให้
โอ้ยเหี้ยวัดคมดีหน้าไม่โคตรหยาบกูเลยพกยิงกู หัวแตกไอ้เหี้ย
Spike down A.
Joke's over! You're dead!
มันตีแม่งเลยยิงได้สักตัวหายตัว
One enemy remaining.
อีอีอีสวยพี่กระสุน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 เพื่อน
Last player standing.
มันทำเฮียอะไรอยู่ไอ้สัส
Reloading.
เอาวะเอาวะเบนซ์เบนซ์กูเข้าแล้ว
Satchel out.
อุ้ย
Here comes the party.
Cutting their
Enemy spotted B.
Adios.
Reloading.
สองตัวสองตัว
Flash out!
เรียบร้อย
เงียบว่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
Still in sight.
อะไรวะกูไม่คิดว่าจะออกตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยสวยรอเลย เพื่อน
Joke's over!
มึงได้วัด 2-1 อยู่แล้วเจสแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้อะไปตาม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 มัน
You're dead!
warp กลับไปข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะรอเลย
One enemy remaining.
สวยเป็นกระสุนเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่เพื่อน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 เฮ้ยระวังตกนะเว้ย
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกกูรู้มุมกูรู้มุม
เร็ว สวย
ดีไอ้เหี้ยเราเอา duelist มาไอ้สัส
แล้วเราเซ็งตายเลยไอ้เฮีย
นั่นน่ะดิ
Bomb buddy out.
Feeling sight.
Enemy spotted A.
เจ็บมากเจ็บมาก
เอา เอ้าไอ้เหี้ยเบนซ์ไป้ตายอีกแก
โอ ไม่ยิงไม่เข้าหัวเลยวะ
ไอ้เหี้ยเบนซ์เข้าไปตายไอ้สัส
เป็นไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
Spike down A.
Spike spotted A.
มาแล้ว
Last player standing.
เฮ้ย นี่ไปอยู่นี่เลย
สวย
Spike down A.
สไปหล่นสไปหล่น
นั่นน่ะดิ
Spike spotted A.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Feeling sight.
หลังเข้าหลังเข้า
Reloading.
เฮ้ย
เฮ้ยเบนซ์มาแล้วไอ้เหี้ยเบนซ์มาแล้วไปอยู่กับมันปะ
ไม่ไปอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูดักมิดแล้วกัน
เฮ้ยสวย
Spike down mid.
สองตัวจอนสองตัวสองตัว
เงียบอ่ะ
มาแล้ว
Spike down mid.
ไปล่นกลาง โอ้โหย
อ้าวเฮียอยู่ไหนวะโอ้ขโมยหัวกู
Last player standing.
โอ้โห มาครับรอบใหม่ใช่อะไรก็เดิมบอกเลยว่ารอบนี้มีทีเด็ด ต้องขออภัยในเกมนี้ที่ไม่มีเสียงยิงเสียงปืนเสียงเท้านะครับ ผมจะเอาทำการพากเอานะ แล้วผมตอนนี้ผมกำลังจะไป site B ครับ แล้วได้ยินเสียงทางซ้าย มึงมายังไงเนี่ย เอ้า แล้วผมรู้ว่าอยู่ตรง spawn ครับ ผมกำลังจะ ป้ายสลิงไว้ เราเจอสองตัวครับ เก็บเศษไปได้ก่อนครับ เหลือเศษตัวแอบครับ แล้วก็แผล เมื่อกี้ผมขึ้นไม่ได้ครับ ผมก็เลยจะไปเล่นกับเพื่อน แล้วโผล่ออกมาแล้วเจอไหมเจอแล้วยิงเข้าหัวไปเต็มๆครับโอ้โหไม่ได้กด Q ครับไปกด E เพื่ออะไรครับเนี่ย แล้วจังหวะนี้ครับผมกำลังอ้อมครับ ผมเห็นอยู่ site B กันเยอะเลย กำลังแฟกเข้าหลังแล้วสกายไม่มีแฟดหรือเปล่าไม่เห็นแฟดเลย ยังไงผมก็เลยบายไปก่อนอันดับแรกแล้วติดบายครับได้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่รอดเหมือนเดิมนะ แล้วมาดูจังหวะทีเด็ดครับ ในราวนี้ ผมกำลังจะ แฟลก จาก site A ครับ ผมได้ยินแล้วอยู่ทางขวา ก็เลยย่องเข้าไป แล้ว เจอไปหนึ่งตัวครับเก็บเฟสไปได้ตัวแล้วโคบกำลังวิ่งไล่บายไปก่อนครับ แล้วฉีกออกมาโคบออกมาแล้วสเปซสเปซใส่ไปเลยครับสเปซสเปซอะไรไม่รู้ครับจังหวะนี้ แล้วโคบชุบครับโคบฮิวขึ้นมา แล้วยังไงครับไม่รอช้ากด ulti เลยแล้วโคบมาพอดีแล้วซาดกระสุนใส่เรียบร้อยครับตัวหนึ่งเหลืออีก2ตัวครับ แล้ว เศษมาทำไมละเศษแล้วเรียบร้อยครับเจอ Reyna แล้วยังไงแล้วโอ้โหชิบหายแล้วกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุน เรียบร้อยครับโอ้โหอย่างนี้คือเก็บเอทไหมครับ ใครจะว่าไม่เอทไม่รู้แต่ผมว่าเอทแน่นอนครับเพราะว่ามันมีลูกกระสุนเข้าไป5ดวงตรงกะโหลกตอนยิง ตอนนี้ผมกำลังแฝกเข้าอยู่กับสกายครับสกายโดนเปิดหัวไปก่อนหน้าหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับเก็บโคไปได้อีกทีหนึ่งโอ้โห แฝกมาอีกแล้วแล้วยังไงเก็บออฟก่อนเลย มันจะใช้ ulti แล้ว peek มาเจอไหม ไม่เจอ peek มาขวาเจอไหม แล้ว เจอโอ้โหมันดักรอเลยนี่ว่า เฟสมันอ่านเกมเป็นนะเนี่ย แล้วรอบนี้วาง spike เองครับ แล้วรอลาปืนพกซะด้วยนะ จังหวะนี้ แล้วยังไง เพื่อนโยนเพื่อนยิงไปตรงไหนไม่รู้ที่รู้มียูมิดตัวหนึ่งแล้วโอ้โหทางขวามายังไงเนี่ยเรียบร้อยครับเก็บไปก่อน หนึ่งตัวครับ ราวนี้คือสไปค์กำลังจะระเบิดนะก็เลยรีบวิ่งออกมา แล้ว ใจไม่ดีเจอทางซ้ายจริงด้วยโอ้โห มันชอบโค่นสลิงมาจริงเลยนะ ราวนี้กำลังวิ่งเข้า site B ครับสกายเปิดแฟลชไปก่อนไม่เจอใครครับ แล้วเราก็เก็บโอฟอย่างใจชื่นบานเพราะว่ามี smoke โคบบังอยู่ เห็นซ้ายอยู่ตัวหนึ่งก็คือโคบครับโคบเก็บสกายไปได้ครับแล้วผมเก็บฟินิกไปได้ครับเซตเก็บโคบไป ราวนี้ผมระแวงหลังครับ ก็เลยอ้อมไปดูหลัง ไม่มีใคร จะบายก็ไม่กล้าบายกลัวเปลือง skill ก็เลยกลับมาช่วยเพื่อนครับ เพราะว่ามันอยู่ mid กันแล้ว ก็เลยบายไปก่อนทีนึงแล้วโคบอยู่ทางขวารถซัดโคบไปได้แล้วครับ แล้วโคบก็ชุบแล้วก็แพ้ครับตานี้ อยู่ตรงกล้องเขียวๆผมเลยสเปซไปว่างว่ามันจะทะลุให้ผมได้ก็ไม่ครับ ไม่เป็นผลนะ แล้วก็โยกออกมาก่อนครับ ยิงเช็คไว้ก่อนทีนึง ไม่เจอ ไม่ตาย บายไปเลยแล้วกัน โอ้โห เจอทั้งหน้าเจอทั้งหลังแล้วติดบายกันหมดเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ราวนี้วาง spike ที่ site A กัน แล้วเซดเข้าไปยิงใครก่อนก็ไม่รู้นะ แล้วโอเมนวิ่งมาเปิดประตูซ้ายแล้วมันดักอยู่ทางซ้าย ผมโดนยิงเรียบร้อยครับ เก็บไปให้โอเมน แล้วยังไงต่อ แล้วเซดวิ่งเข้าไปยิงฟินิกซ์ได้ตวงครับ แล้วผมบายเข้าไปช่วย ไม่เจอใคร ยิงเช็ค ยิงเช็ค ไม่มี ไม่มี แต่โอเมนบอกว่ามีครับ ก็เลยยิงไปก่อน แล้วผมก็ซาดโคไปเรียบร้อยครับ วาง spike ได้ชิวๆเพราะว่าชนะแล้ว แฟดไข่วะ ราวนี้จะมาวาง spike ที่ site B ครับ ก็เลยอ้อมกันมาฝั่งละคน แล้วสกายทิ้ง spike ไว้ตรง spawn ครับ จะไม่คิดจะเอา spike ครับ ตานี้จะไม่วาง แล้วผมกำลังจะปีนสลิงขึ้นไป แล้วเศษวิ่งขึ้นมา โอ้โห เกือบแตก ราวนี้อ้อมมาจะเข้า A เหมือนเดิมครับ peek ดูไม่มีเลยวิ่งเข้าไป แล้วมีคนดักครับ เก็บฟินิกไปได้อีกแล้วครับ โอ้โห ฟินิกเมื่อรู้ครับว่าเราจะไปไหนกัน เดินอ้อมมาครับ แล้วมาเจอใครหรือเปล่า เซดวิ่งเข้าไปก่อน แล้วผมเปิด ulti ตาม เซดโดนยิงเข้าหัวไปโดน Reyna ผมหาช่องจะยิง Reyna เข้าทางแล้วก็บายไปก่อนทีนึง หาไม่เจอมาแล้วก็ยิงสวนเข้าไปแล้ว แล้วฟินิกเดินเข้ามายังไง มองไม่เห็นแล้วยิงเรียบร้อยครับ เก็บ2สยองขวัญ ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แล้วถ้าใครมีเทคนิคอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำผมมาได้เลยนะครับ ผมจะยินดีรับฟังอย่างยิ่งนะครับ เป็นการฝึกไปในตัวด้วย โอเค สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับผม